ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนในเรื่องของภัยอันตรายนะครับ จากการที่เรา ได้ ล็อกอิน อีเมลหรือ Gmail Hotmail อะไรต่างๆนะครับ ในเครื่องอื่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เตือนภัยในเรื่องของ ภัยอันตรายนะครับ ที่เกิดจากที่เราไปล็อกอินในเครื่องคอมพิวเตอร์ในที่สาธารณะหรือ ในโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ ผมก็จะพามาดู ผลกระทบที่เราจะได้รับนะครับว่า มีอันตรายอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ นี่สมมุติว่าเป็นอีเมลที่ ได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นของผมเองนะครับ ว่ามัน ในอีเมลมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ ข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าเราจะ สมัครใน ใช้สมัคร Facebook อะไรต่างๆนะครับ หรือล็อกอินโซเชียลต่างๆนะครับ ก็มันจะส่งผลให้สามารถรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook เราได้ตลอดเวลานะครับ เราสมมุติว่าเราเปลี่ยนรหัสแล้วเขาก็สามารถ รีเซ็ตรหัสเฟซของเราได้นะครับ ทำให้เขารู้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ว่านัดหมายอะไรยังไงบ้างนะครับ ใน สื่อโซเชียลนะครับ ใน Facebook ใน อะไรต่างๆนะครับ ที่ใช้แชทกันนะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็น นี่ครับโปรโมชั่น ก็จะมี Gmail จากที่เราล็อกอินไว้นะครับ ในเว็บไซต์หรือแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adobe นะครับที่เราเคยใช้นะครับอันนี้ก็เป็น Shutterstock นะครับ ก็มี Dreamtime นะครับ เป็นเว็บ สำหรับ ขาย ภาพออนไลน์นะครับ ก็ มีหมดแล้วครับที่เราล็อกอินในเว็บไซต์หรือแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะครับ เรื่องของ True Money Wallet นะครับ สามารถล็อกอินได้นะครับ จะทำให้บางครั้งหรือ อะไรนะครับ เขาก็จะ สามารถ กวาดเงินของเราไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้อันสุดท้ายนะครับในหน้านี้นะครับ ก็ อัปเดตต่างๆ ก็จะมีการสั่งซื้อของของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือการเงินของ แจ้งในเรื่องของการโอนเงินในธนาคารนะครับ ของ นี่ครับตัวอย่างนะครับ ใน Google ในอะไรก็มีนะครับ การแจ้งเตือนจาก Banking นะครับ Banking Mobile นะครับ ก็จะมา โผล่ในหน้านี้สามารถ ใน สมัยนี้นะครับ ที่เรามีแอปโอนเงินอะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องไปในตู้หรือธนาคารนะครับ เราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ใน มือถือเลยนะครับ ก็ทำให้สะดวกนะครับ แต่ เราใส่อีเมล ลงไปสามารถ รู้การเงินของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ แฮ็กเอา อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลเท่าไหร่นะครับ น่าจะ รีเซ็ตรหัส การเงินของเราได้นะครับ อันนี้ผมก็ ไม่รู้แน่ชัดนะครับ แค่ เอามาเตือนนะครับ และที่สำคัญนะครับ มาดู นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มันจะ สามารถ รู้ว่าเราค้นหาอะไรยังไงบ้างนะครับ หรือ เรามีธุรกิจนะครับ มีธุรกิจอันนี้ก็จะเป็นการค้นหาใน Google อันนี้จะรู้หมดนะครับว่าเรา ค้นหาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ Google Map ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ อาจจะรู้ความเคลื่อนไหวของเราว่าเราไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็ YouTube นะครับ ก็จะเป็นถ้าเรามีช่อง YouTube นะครับ เขาก็สามารถ ครับ เอา ไปทำให้เราเสื่อมเสียได้นะครับ อันนี้ข่าวก็ผมก็ยังไม่เคยกดเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็ Gmail ครับ อันนี้รายชื่อผู้ติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเรานะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในข้อมูลใน Google Drive ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไฟล์ข้อมูลไฟล์งานอะไรนะครับ หลายอย่างครับ ที่เราเก็บไว้ ที่มีราคาหรือมีค่าก็ตามนะครับ เขาก็จะสามารถล้วงลึกเข้าไปดูได้นะครับ เข้าอย่างง่ายได้นะครับ อันนี้ปฏิทินบางคนก็ไม่ว่า จะเป็น ไม่เป็นไร คนก็ว่าไม่เป็นไร แค่ปฏิทิน อันนี้คือ ปฏิทินบางครั้งเราก็มีนัดหมายอะไรบางอย่างนะครับ เขาก็สามารถ รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของเราได้นะครับ ว่าเราจะไปไหนวันที่เท่าไหร่ ในวันที่เท่าไหร่เดือนไหน พศอะไร อันนี้ก็รู้หมดนะครับ อันนี้แปลภาษาก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นแปลภาษาปกติครับ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ Google ภาพถ่ายนะครับ Google Photo นะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆ แบบว่าเรียลไทม์นะครับ เวลา สมมุติว่าเรา ล็อกอิน Gmail นี้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ใน Play Store อะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเราถ่ายภาพ เวลาเราถ่ายภาพมันจะ sync ข้อมูลกับ Google Photo เลยนะครับ รู้หมดเลยครับ เขาสามารถล้วงลึกเข้าไปข้อมูลส่วนตัวเราได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับเช่นกันครับ จะคล้ายๆกับ Google Drive แต่ Google Drive มันไม่ sync อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มันจะ sync อัตโนมัติเลยครับทำให้ภาพของเราไปอยู่ใน Google Photo นะครับ ก็มีอีกนะครับ ตัวนี้ครับ Keep หรืออะไรนี่แหละครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับสำคัญของเรานะครับ บางคนใส่ Gmail นี้ในโทรศัพท์ แล้วก็คล้ายๆโน้ตในโทรศัพท์ของเราปกตินะครับ แต่มันตัวนี้มันจะใช้ในอีเมลนะครับ พอกดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ อันในขณะที่มันโหลดอยู่นะครับ ผมก็จะมาอธิบายในตัวนี้นะครับ อันนี้เอกสารก็คือเรื่องงานของเราอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ในณขณะนี้สิ่งที่ใช้มากที่สุดก็คือ Google Classroom นะครับ ที่ใช้สั่งงานใช้อะไรผมก็ไม่เคยลองนะครับ แต่ในการสอนซัมเมอร์ของโรงเรียนผมเขาก็ใช้ Google Classroom นะครับ เห็นแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ใช้สำหรับสั่งงานหรือส่งงานของนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็น่าจะมาแล้วนะครับ Google Keep ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดนะครับ ท่านใดมีความรู้หรือมีข้อผิดพลาดหรือข้อแนะนำที่จะเสนอผมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ